ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้เนี่ยผมอย่างเช่นเคยครับผมหลังจากคลิปที่ผ่านมานะผมผมได้ทดลองนะผมนี่รถสองคันตัวเดิมนะผมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือวิวปั๊มนะผมผมเนี่ยผมมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะผมเดี๋ยวเราจะลองดูนะผมว่ามันสามารถดันรถไปได้หรือเปล่าแล้วมันจะแตกยังไงนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมตัวนี้บอกเลยว่าแรงมากเลยนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาทดลองที่เดิมนะผมที่เดิมเลยนะฮะนี่ครับผมนี่นี่ครับผมรถของเราครับผมนี่ อยากจะบอกว่ามัน โอ้โหรถตัวเดิมนะฮะแต่สิ่งที่เปลี่ยนก็อย่างที่บอกนะผมวิวปั๊มนะผมได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะผมได้ยาวขึ้นกว่าเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะผม ว่ารถเนี่ยมันจะไปไกลแค่ไหนนะฮะไปกันเลยอ่ะน้องมากันเลยนะฮะ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้ยแค่ <laughs> พี่น้องครับ อยากจะบอกว่ามันไปไกลมากเลย <laughs> ดู ตัวส่วนนี้เลยนะฮะ เป็นไง คลิปที่แล้วมันไม่ไปใช่ไหมเนี่ยผม คลิปนี้โอ้โห อย่างที่เห็นครับผม รถของเราพันยับเยินแล้วก็วิวปั๊มที่ผมใช้สกอตเทปมัดไว้ก็ <laughs> โอ้โหพี่น้องครับ <laughs> โอเคตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาลองอีกตัวหนึ่งนะผม นี่ผมมา โอเคครับผม มา โอ้โหพี่น้องครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะผมพี่น้องอือคันแรกนี่บอกเลยว่าไปดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพครับผม นี่ครับผม พันยับเยินหมดเลย <laughs> วิวป่าไอตัวเนี้ยแรงครับผมแล้วก็เสียงดังมากเลยนะผม นี่ไง ก็อย่างที่เห็นนะฮะ กระโจนนี่แตกตั้งแต่คลิปที่แล้วละ <laughs> แต่คลิปเนี้ยไอเนี้ยตัวนี้แตกอยู่นะ โอ้โหพี่น้องครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ